Fiscal Smart Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอเสนอ ภาพรวมระบบจัดซื้อจัดจ้าง หรือระบบ พี โอ ในระบบ New GFMIS Thai ประกอบด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้อมูลหลักผู้ขาย สอง การบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สาม การค้นหา แก้ไข ยกเลิกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สี่ การตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ห้า การกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี และการขยายเวลาการเบิกจ่ายเงิน หก รายงานในระบบจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งข้อมูลหลักผู้ขาย ประกอบด้วย การค้นหาข้อมูลหลักผู้ขาย สามารถค้นหาได้สองวิธีคือ ค้นหาตามรหัสผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai และค้นหาตามเงื่อนไขอื่น การผูกข้อมูลหลักผู้ขาย กรณีมีข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai ซึ่งหน่วยงานอื่นเป็นผู้สร้างไว้แล้ว หน่วยงานต้องผูกข้อมูลหลักผู้ขายกับหน่วยงานของตนเอง หากมีข้อมูลหลักผู้ขายในระบบแล้ว จะสร้างซ้ำไม่ได้ กรณียังไม่มีข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai หน่วยงานต้องทำการสร้างข้อมูลหลักผู้ขาย การสร้างข้อมูลหลักผู้ขาย จะเชื่อมโยงโดยใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษี หรือเลขประจำตัวประชาชน ที่ลงทะเบียนผู้ค้าภาครัฐ ในระบบ อี จี พี เพื่อนำมาสร้างผู้ขายในระบบ New GFMIS Thai การแก้ไขข้อมูลหลักผู้ขาย หน่วยงานจะแก้ไขได้ในส่วนของข้อมูลทั่วไปเท่านั้น การบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง มีดังนี้ การบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง กรณีทั่วไปหรือบส ศูนย์หนึ่ง และการบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง กรณีส่งมอบไม่แน่นอนหรือบส ศูนย์สี่ การค้นหา แก้ไข ยกเลิกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง การค้นหาใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สามารถค้นหาได้สองวิธีคือ ค้นหาตามเลขที่เอกสาร และการค้นหาตามเงื่อนไขอื่น การแก้ไขใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้หน่วยงานค้นหาเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ในระบบ New GFMIS Thai และดำเนินการแก้ไขใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เมื่อแก้ไขแล้ว จะได้เลขที่เอกสารเลขเดิม การยกเลิกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ถ้าเป็นใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ที่สร้างในปีงบประมาณปัจจุบัน สามารถยกเลิกได้ที่หน้าแบบฟอร์ม โดยระบุเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ระบุเหตุผลในการยกเลิก และผู้ขอยกเลิก เมื่อยกเลิกแล้ว สถานะจะเปลี่ยนจากรอการตรวจรับ เป็นยกเลิก การยกเลิกใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ที่ยกยอดมาในปีงบประมาณใหม่ หรือการสลาย พี โอ ให้เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง กระบวนงานขยายเวลาเบิกจ่าย และการเงินเหลื่อมปี ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เลือกกระบวนงานสลาย พี โอ เงินกันเหลื่อมปี หรือสลศูนย์หนึ่ง โดยระบุเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เลือกแสดงเอกสาร เลือกรายการที่ต้องการยกเลิก เมื่อยกเลิกแล้วจะได้เลขที่เอกสารสำรองเงินประเภท พี เอฟ การตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง ตรวจรับพัสดุหรือบรศู หนึ่ง ระบุเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เลือกรายการที่ต้องการตรวจรับ เมื่อตรวจรับแล้วจะได้เลขที่เอกสารที่ขึ้นต้นด้วยเลข หกหนึ่ง การยกเลิกตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง ตรวจรับพัสดุหรือบรศูนย์หนึ่ง ระบุเลขที่ใบรับพัสดุที่ขึ้นต้นด้วยเลข หกหนึ่ง เลือกรายการที่ต้องการยกเลิกตรวจรับ เมื่อยกเลิกแล้ว จะได้เลขที่เอกสารที่ขึ้นต้นด้วยเลข หกหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขที่เอกสารคนละเลขกับการตรวจรับ การค้นหาเอกสารตรวจรับ สามารถค้นหาได้สองวิธีคือ ค้นหาตามเลขที่เอกสาร และการค้นหาตามเงื่อนไขอื่น การกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี และการขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน เลือกกระบวนงานขยายเวลาเบิกจ่าย และกันเงินเหลื่อมปี ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง อสศูนย์หนึ่ง แสดงรายการ พี โอ ขอขยายเบิกจ่ายกันเหลื่อมปี หรือการลิสต์ เลือกแสดงรายการ เลือกรายการที่ต้องการขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน เมื่อดำเนินการลิสต์แล้ว หากหน่วยงานต้องการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข สามารถกลับไปทำการแก้ไขได้ โดยเลือกที่ อสศูนย์สอง ยกเลิกรายการ พี โอ ขอขยายเบิกจ่ายกันเหลื่อมปี หรือการ list cancel เลือกแสดงรายการ เลือกรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลง หรือแก้ไข การอนุมัติรายการใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ขอขยายเบิกจ่ายกันเหลื่อมปี ให้หน่วยงานแจ้งกรมต้นสังกัดยืนยันข้อมูลหรือ confirm ต่อไป รายงานระบบจัดซื้อจัดจ้าง ประกอบด้วยรายงานดังต่อไปนี้ รายงานข้อมูลหลักผู้ขาย รายงานใบสั่งซื้อสั่งจ้าง รายงานตรวจรับพัสดุ รายงานติดตามสถานะใบสั่งซื้อ รายงานการสลายใบสั่งซื้อสั่งจ้าง รายงาน พี โอ ขอขยายเบิกจ่าย กันเงินเหลื่อมปี รายงานใบสั่งซื้อแสดงยอดทั้งสัญญาและยอดคงเหลือ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด และ สี่สิบ หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี